ใหม่ Member Exclusive Order สิทธิพิเศษสำหรับ member ของ goo Invest รับแนวทางออเดอร์เทรดจากบัญชีจริง ที่ผ่านการวิเคราะห์และคาดการณ์อย่างละเอียด และความมั่นใจที่จะทำกำไรให้กับคุณ สมัครเลยกับเราที่ goo Invest Trade สอบถามเพิ่มเติมหรือสมัครกับเราได้ที่ Line @goo Invest Trade ใหม่ Member Exclusive Order สิทธิพิเศษสำหรับ member ของ goo Invest รับแนวทางออเดอร์เทรดจากบัญชีจริง ที่ผ่านการวิเคราะห์และคาดการณ์อย่างละเอียด และความมั่นใจที่จะทำกำไรให้กับคุณ สมัครเลยกับเราที่ goo Invest Trade สอบถามเพิ่มเติมหรือสมัครกับเราได้ที่ Line @goo Invest Trade ใหม่ Member Exclusive Order สิทธิพิเศษสำหรับ member ของ goo Invest รับแนวทางออเดอร์เทรดจากบัญชีจริง ที่ผ่านการวิเคราะห์และคาดการณ์อย่างละเอียด และความมั่นใจที่จะทำกำไรให้กับคุณ สมัครเลยกับเราที่ goo Invest Trade สอบถามเพิ่มเติมหรือสมัครกับเราได้ที่ Line @goo Invest Trade ใหม่ Member Exclusive Order สิทธิพิเศษสำหรับ member ของ goo Invest รับแนวทางออเดอร์เทรดจากบัญชีจริง ที่ผ่านการวิเคราะห์และคาดการณ์อย่างละเอียด และความมั่นใจที่จะทำกำไรให้กับคุณ สมัครเลยกับเราที่ goo Invest Trade สอบถามเพิ่มเติมหรือสมัครกับเราได้ที่ Line @goo Invest Trade Member goo Invest แนวทางการเทรดอัปเดตเรียลไทม์วิเคราะห์ราคาทองคำรายวัน วิดีโอแผนการเทรด และสิทธิ member อีกมากมาย ทุกออเดอร์ในกลุ่มเป็นแนวทางการเทรดจากบัญชีจริง ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่ม เพียงแค่เปิดบัญชีซื้อขายกับเราเท่านั้น และนอกจากนี้ยังมีมือใหม่หัดเทรดกับคุณโทนี่ที่มาวาดสีสันบนเส้นกราฟ และแชร์มุมมองมือใหม่ และปัญหาที่มือใหม่ต้องเจอ และลุ้นกับการเข้าออเดอร์ของคุณโทนี่ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราที่ goo Invest Trade
Invest Trade กับ
Member Goo Invest บทวิเคราะห์กราฟที่ goo Invest Trade นำมาบริการทุกท่านในทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดใน Facebook และ YouTube หรือเป็นส่วนตัวพูดคุยกับอาจารย์ได้โดยตรงที่ห้องซูมและ Clubhouse และอัปเดตแนวทางทุกช่วงจุดสำคัญของกราฟสำหรับ Member goo Invest และยังได้รับสิทธิพิเศษเข้าชมบทวิเคราะห์ในห้องซูม
Sideway ผมมองไว้ที่ 1830 1850 ทีนี้มันจะขึ้นท่าไหนเนี่ย มันก็คือไอ้สิ่งที่เรานั่งแกะนั่งวิเคราะห์กันอยู่ทุกวัน
ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างเป็นกันเอง และในทุกวันเสาร์พบกับบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์ที่วิเคราะห์กราฟแง่มุมในระยะยาว ใครที่กำลังหาแนวทางในการเทรด สามารถรับชม Goo Invest Trade ได้ในทุกๆช่องทาง หรือสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line @goo invest trade และเจอกันในทุกๆ บทวิเคราะห์นะครับ ใหม่ Member Exclusive Order สิทธิพิเศษสำหรับ member ของ goo invest รับแนวทางออเดอร์เทรดจากบัญชีจริง ที่ผ่านการวิเคราะห์และคาดการณ์อย่างละเอียด และความมั่นใจที่จะทำกำไรให้กับคุณ สมัครเลยกับเราที่ goo Invest Trade สอบถามเพิ่มเติมหรือสมัครกับเราได้ที่ Line @goo Invest Trade ใหม่ Member แนวทางการเทรดอัปเดตเรียลไทม์วิเคราะห์ราคาทองคำรายวัน วิดีโอแผนการเทรด และสิทธิ member อีกมากมาย ทุกออเดอร์ในกลุ่มเป็นแนวทางการเทรดจากบัญชีจริง ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่ม เพียงแค่เปิดบัญชีซื้อขายกับเราเท่านั้น และนอกจากนี้ยังมีมือใหม่หัดเทรดกับคุณโทนี่ที่มาวาดสีสันบนเส้นกราฟ และแชร์มุมมองมือใหม่ และปัญหาที่มือใหม่ต้องเจอ และลุ้นกับการเข้าออเดอร์ของคุณโทนี่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราที่ goo Invest Trade Member
Trade
กับบทวิเคราะห์กราฟที่ goo Invest Trade นำมาบริการทุกท่านในทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดใน Facebook และ YouTube หรือเป็นส่วนตัวพูดคุยกับอาจารย์ได้โดยตรงที่ห้องซูมและ Clubhouse และอัปเดตแนวทางทุกช่วงจุดสำคัญของกราฟสำหรับ Member goo Invest และยังได้รับสิทธิพิเศษเข้าชมบทวิเคราะห์ในห้องซูม
Sideway ผมมองไว้ที่ 1830 1850 ทีนี้มันจะขึ้นท่าไหนเนี่ย มันก็คือไอ้สิ่งที่เรานั่งแกะนั่งวิเคราะห์กันอยู่ทุกวัน
ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างเป็นกันเอง และในทุกวันเสาร์พบกับบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์ที่วิเคราะห์กราฟแง่มุมในระยะยาว ใครที่กำลังหาแนวทางในการเทรด สามารถรับชม goo Invest Trade ได้ในทุกๆช่องทาง หรือสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line @goo Invest Trade และเจอกันในทุกๆ บทวิเคราะห์นะครับ ใหม่ Member Exclusive Order สิทธิพิเศษสำหรับ member ของ goo invest รับแนวทางออเดอร์เทรดจากบัญชีจริง ที่ผ่านการวิเคราะห์และคาดการณ์อย่างละเอียด และความมั่นใจที่จะทำกำไรให้กับคุณ สมัครเลยกับเราที่ goo Invest Trade สอบถามเพิ่มเติมหรือสมัครกับเราได้ที่ Line @goo Invest Trade ใหม่ Member Exclusive Order สิทธิพิเศษสำหรับ member ของ goo invest รับแนวทางออเดอร์เทรดจากบัญชีจริง ที่ผ่านการวิเคราะห์และคาดการณ์อย่างละเอียด และความมั่นใจที่จะทำกำไรให้กับคุณ สมัครเลยกับเราที่ goo Invest Trade สอบถามเพิ่มเติมหรือสมัครกับเราได้ที่ Line @goo Invest Trade Member Goo Invest แนวทางการเทรดอัปเดตเรียลไทม์วิเคราะห์ราคาทองคำรายวัน วิดีโอแผนการเทรด และสิทธิ member อีกมากมาย ทุกออเดอร์ในกลุ่มเป็นแนวทางการเทรดจากบัญชีจริง ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่ม เพียงแค่เปิดบัญชีซื้อขายกับเราเท่านั้น และนอกจากนี้ยังมีมือใหม่หัดเทรดกับคุณโทนี่ที่มาวาดสีสันบนเส้นกราฟ และแชร์มุมมองมือใหม่ และปัญหาที่มือใหม่ต้องเจอ และลุ้นกับการเข้าออเดอร์ของคุณโทนี่ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราที่ goo Invest Trade
ใหม่
Member Goo Invest
Member Exclusive Order สิทธิพิเศษสำหรับ member ของ goo invest รับแนวทางออเดอร์เทรดจากบัญชีจริง ที่ผ่านการวิเคราะห์และคาดการณ์อย่างละเอียด และความมั่นใจที่จะทำกำไรให้กับคุณ สมัครเลยกับเราที่ goo invest Trade สอบถามเพิ่มเติมหรือสมัครกับเราได้ที่ Line @goo invest Trade ใหม่ Member Exclusive Order
กับ
บทวิเคราะห์กราฟที่ goo invest Trade นำมาบริการทุกท่านในทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดใน Facebook และ YouTube หรือเป็นส่วนตัวพูดคุยกับอาจารย์ได้โดยตรงที่ห้องซูมและ Clubhouse และอัปเดตแนวทางทุกช่วงจุดสำคัญของกราฟสำหรับ Member goo invest และยังได้รับสิทธิพิเศษเข้าชมบทวิเคราะห์ในห้องซูม
Sideway ผมมองไว้ที่ 1830 1850 ทีนี้มันจะขึ้นท่าไหนเนี่ย มันก็คือไอ้สิ่งที่เรานั่งแกะนั่งวิเคราะห์กันอยู่ทุกวัน
ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างเป็นกันเอง และในทุกวันเสาร์พบกับบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์ที่วิเคราะห์กราฟแง่มุมในระยะยาว ใครที่กำลังหาแนวทางในการเทรด สามารถรับชม goo Invest Trade ได้ในทุกๆช่องทาง หรือสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line @goo Invest Trade และเจอกันในทุกๆ บทวิเคราะห์นะครับใหม่ Member Exclusive Order สิทธิพิเศษสำหรับ member ของ goo invest รับแนวทางออเดอร์เทรดจากบัญชีจริง ที่ผ่านการวิเคราะห์และคาดการณ์อย่างละเอียด และความมั่นใจที่จะทำกำไรให้กับคุณ สมัครเลยกับเราที่ goo Invest Trade สอบถามเพิ่มเติมหรือสมัครกับเราได้ที่ Line @goo Invest Trade ใหม่ Member Exclusive Order สิทธิพิเศษสำหรับ member ของ goo invest รับแนวทางออเดอร์เทรดจากบัญชีจริง ที่ผ่านการวิเคราะห์และคาดการณ์อย่างละเอียด และความมั่นใจที่จะทำกำไรให้กับคุณ สมัครเลยกับเราที่ goo Invest Trade สอบถามเพิ่มเติมหรือสมัครกับเราได้ที่ Line @goo Invest Trade ใหม่ Member Exclusive Order สิทธิพิเศษสำหรับ member ของ goo invest รับแนวทางออเดอร์เทรดจากบัญชีจริง ที่ผ่านการวิเคราะห์และคาดการณ์อย่างละเอียด และความมั่นใจที่จะทำกำไรให้กับคุณ สมัครเลยกับเราที่ goo Invest Trade สอบถามเพิ่มเติมหรือสมัครกับเราได้ที่ Line @goo Invest Trade ใหม่ Member Exclusive Order สิทธิพิเศษสำหรับ member ของ goo invest รับแนวทางออเดอร์เทรดจากบัญชีจริง ที่ผ่านการวิเคราะห์และคาดการณ์อย่างละเอียด และความมั่นใจที่จะทำกำไรให้กับคุณ สมัครเลยกับเราที่ goo Invest Trade สอบถามเพิ่มเติมหรือสมัครกับเราได้ที่ Line @goo Invest Trade
Goo Invest Trade กับ
ใหม่ บทวิเคราะห์กราฟที่ goo Invest Trade นำมาบริการทุกท่านในทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดใน Facebook และ YouTube หรือเป็นส่วนตัวพูดคุยกับอาจารย์ได้โดยตรงที่ห้องซูมและ Clubhouse และอัปเดตแนวทางทุกช่วงจุดสำคัญของกราฟสำหรับ member Goo Invest และยังได้รับสิทธิพิเศษเข้าชมบทวิเคราะห์ในห้องซูม
Sideway ผมมองไว้ที่ 1830 1850 ทีนี้มันจะขึ้นท่าไหนเนี่ย มันก็คือไอ้สิ่งที่เรานั่งแกะนั่งวิเคราะห์กันอยู่ทุกวัน
ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างเป็นกันเอง และในทุกวันเสาร์พบกับบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์ที่วิเคราะห์กราฟแง่มุมในระยะยาว ใครที่กำลังหาแนวทางในการเทรด สามารถรับชม goo Invest Trade ได้ในทุกๆช่องทาง
ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ 18 ตุลาคม 2565 ครับ กลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำในรอบค่ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ยังไงก็อย่าลืมครับกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้นะครับส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์หรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนครับให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้หรือใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเรานะครับก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายรายเดือนใดๆนะครับก็เข้ากลุ่มเข้ามาพูดคุยทักทายแลกเปลี่ยน มุมมองเทคนิคการเทรดหรือข่าวสารทองคำกับเพื่อนๆกันได้นะครับ อ่ะมาอัปเดต ทองคำรอบค่ำกันครับนะก็ต้องบอกว่าในช่วงระหว่างวันที่ผ่านมาเนาะราคามีการปรับตัวขึ้นไปนะครับแล้วก็ ถูกเทขายครับ นะจากราคาเปิดมาเมื่อเช้าปรับตัวขึ้นไปนะครับแล้วก็มีการเทขายกลับลงมาครับที่ราคาเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็บอกว่าเราต้องบอกว่ามีการทิ้งหางทิ้งไส้กันเหมือนกันนะครับทิ้งหางทิ้งไส้สำหรับวันนี้ ด้วยเช่นกันนะครับแต่ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวต้องรอดูครับว่าวันนี้จะสามารถปิดมาแบบนี้ได้หรือไม่นะครับถ้าวันนี้ปิดแบบนี้พรุ่งนี้มีโอกาสปรับตัวลงทดสอบแนวรับอีกครั้งหนึ่งนะครับตามสัญญาณแท่งเทียนแต่ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงของสภาวะอะไรครับไซด์เวย์เนาะเพราะฉะนั้น น้ำหนักของแท่งเทียนอาจจะปรับลดลงไปบ้างนะครับก็ต้องบอกแบบนี้นะแต่ว่าให้ไปเน้นมองเล่นตามกรอบจะดีกว่านะครับสวัสดีเพื่อนที่เข้ามาในห้องซูมด้วยนะครับรบกวนเช็คกล้องเช็คไมค์ด้วยนะครับนะหากไม่ได้มีคำถามใดๆผมรบกวนปิดให้สักนิดหนึ่งนะครับ อ่ะนะนี่คือภาพที่เรามองเอาไว้นะครับก็ยังให้ภาพเดิมมุมมองเดิมนะครับเดี๋ยวมามองในภาพรวมกันก่อนสักนิดหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าแท่งเดือนยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้ก็รอดูนั่นแหละครับ sideway down นะครับในภาพของ day อยู่นะครับรอหลุดครับ ว่าจะหลุดขึ้นหรือปรับตัวลงนะครับหากปรับตัวขึ้นครับมองการปิดแท่งเดือนเอาไว้แถวๆ 1,700 หากมีการปรับตัวลงครับมองรับเดิมครับ1610นะครับก็ต้องบอกว่ามองภาพตรงนี้อยู่แต่ถ้าเกิด sideway ยังไม่หลุดกรอบก็เดี๋ยวไปมองกันตามกรอบราคาระหว่าง D1 นะครับถึง D2 นะครับให้กรอบนี้ไปก่อนนะใช้กลยุทธ์เล่นในกรอบนี้ไปก่อนนะครับภาพรวมครับของแท่ง week นะภาพรวมของแท่ง week ยังให้น้ำหนักครับว่ามีโอกาสปรับตัวลงต่อเนื่องตามสัญญาณของแท่งเทียน นะครับตามสัญญาณของแท่งเทียนและแนวโน้มหลักนะครับแนวโน้มหลักที่เป็น strong trend นะครับก็ต้องบอกว่ายังเป็นแนวโน้มทิศทางของขาลงอยู่ยังเป็น down อยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นให้ระวังการปรับตัวลงมาด้วยเช่นกันนะครับหากหลุดบริเวณแนวรับ W3 ลงมาได้หรือหากราคาในสัปดาห์นี้นะครับลงมาปิดถึง 1610 ได้ หรือสัปดาห์หน้าก็ตามนะครับก็ต้องบอกว่ามีโอกาสหลุดลึกนะครับมีโอกาสลงมาเล่นถึง 1550 กันด้วยอันนี้ต้องระวังกันไว้ด้วยนะครับยังติดตามอยู่นะครับถ้าเกิดว่าใครบายกันอยู่นะครับแล้วเห็นราคากระชากลงก็ต้องบอกว่าแบ่งคัดลอสบ้างก็ดีนะครับเพราะแนวโน้มภาพรวมหลักยังเป็นทิศทางของการลงอยู่นะครับ ในส่วนของภาพ day อย่างที่คุยกันไว้เมื่อสักครู่นะครับตอนนี้น้ำหนักหลักๆเนี่ยคือมองการ sideway ในกรอบนี้เลยครับ D1 ถึง D2 ครับ เพราะฉะนั้นการปรับตัวแกว่งตัวเล็กๆเนี่ยในภาพชั่วโมงหรือ4ชั่วโมงเองก็ตามนะครับก็ต้องบอกว่าหากเหตุการณ์ขึ้นมาทดสอบในกรอบ อาจจะมีการทิ้งอยู่ๆก็ทิ้งเลยก็ได้ให้ระวังเอาไว้ด้วยนะครับหรืออยู่ๆลงมาลึกๆแล้วฉันอยากจะขึ้นเลยได้ไหมก็ได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นในพฤติกรรมแบบนี้เป็นพฤติกรรมของการ sideway นะครับแต่ตอนนี้ภาพรวมตรงนี้มันเป็นภาพของ sideway down นะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ราคาจะปรับทำ low ต่ำลงมาเรื่อยๆและมี high ปรับตัวลงมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นยังให้ภาพรวมในลักษณะนี้อยู่เพราะนั้นใครที่เทรดขา buy นะครับก็ควรจะเป็นการเก็บสั้นวาง stop loss ให้สั้นเอาไว้ก่อนนะครับใครที่เก็บฝั่ง short นะก็ต้องบอกว่า หาจังหวะหาแนวโน้มตามกรอบนะครับก็ต้องบอกว่าราคามีการล้นบ้างนะเป็นปกติอย่างที่บอกครับ ถ้าราคาล้นนะครับผมให้ล้นได้ถึง 1670 ห้ามเกินนี้และในระหว่างวันจะต้องกลับลงมาปิดให้อยู่ในเทรนด์ให้ได้ ก็คือเทรนด์ D1 นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งราคามีการยืนขึ้นมาปิดเหนือ D1 สมมุติขึ้นมาปิดยืนนะครับ แบบนี้ไม่ได้เป็นสัญญาณที่ดี นะครับราคามีโอกาสหลุดและกลับขึ้นมาเล่นถึง W2 ได้อันนี้ในกรณีของฝั่งขึ้นนะครับในฝั่งลงยังให้ภาพในกรอบครับถ้าจะไหลลงจริงๆนะครับควรจะหลุด D2 ไล่ราคาลงมาด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในกรอบ4ชั่วโมงกันบ้างครับในกรอบ4ชั่วโมงก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับราคาก็ยังเคลื่อนตัวในกรอบนี้อยู่นะครับ ก็สังเกตดูพฤติกรรมครับราคานะครับจะวิ่งชนกรอบชนกรอบนะครับแล้วก็กลับตัวนะครับอันนี้คือพฤติกรรมปกติของมันนะครับเพราะนั้นการขึ้นมาเมื่อเช้าขึ้นมาทดสอบกรอบเหมือนกันแล้วก็มีการเทขายออกมานะครับเพราะฉะนั้นให้ระวังครับราคาอาจจะไหลลึกลงมาเล่นถึง D2 ก็ได้นะครับแต่พฤติกรรมไซด์เวย์ครับก็ต้องบอกว่าให้ระวังการแกว่งไปแกว่งมาแกว่งไปแกว่งมาแล้วก็ทุบด้วย ได้นะครับพฤติกรรมเป็นลักษณะนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันจะมีแบ่งรับเอาไว้3ส่วนหลักๆนะเดี๋ยวไปดูในภาพของชั่วโมงนะครับจะได้เห็นกรอบที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าหลุดลงล่างเนี่ยต้องบอกว่า อาจจะให้ภาพของการ เป็นการทำโลลงมาบ้างเล็กน้อยแล้วก็ปรับตัวนะครับเพราะภาพเดิมพฤติกรรมตอนนี้มันเป็นลักษณะของ sideway down เนาะก็อย่างที่บอก low ต่ำลง high ต่ำลงครับ นะเพราะนั้นให้ระวังภาพนี้เอาไว้ก่อนนะครับ มาดูภาพของชั่วโมงครับ ภาพชั่วโมงนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าราคาเนี่ยยังเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบแคบๆไม่ได้ไปไหนมากนะครับยังให้กรอบเดิมเช่นเดียวกับเมื่อเช้านะครับแนวต้าน1670นะครับ แต่มันจะมีรับใหม่เกิดขึ้นมานะครับก็คือบริเวณ1650ด้วยนะครับแล้วก็โลล่างสุดจะอยู่1640นะครับแต่อย่างที่บอกว่าช่วงนี้ราคาเป็น sideway down ครับราคามีโอกาสหลุด low ลงมาได้เล็กน้อย นะเพราะฉะนั้นอาจจะลงมาเล่นถึง1630ได้นะครับราคาจะมีการปรับ low เล็กน้อยแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเห็นการ break low ก็ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งรีบไล่แล้วกัน ระวังการซื้อกลับ นะครับระวังการซื้อกลับแล้วยกขึ้นไปทดสอบในกรอบด้านบนนะครับก็ต้องบอกว่ากรอบด้านบนอาจจะปรับตัวลงมาบ้างนะครับเพราะอย่างที่บอกว่า ราคาเนี่ย มันเป็น sideway down เนาะเพราะฉะนั้นกรอบหรือ high ก็จะมีการปรับตัวลดลงมาเรื่อยๆในลักษณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นราคาจะเคลื่อนตัวในลักษณะนี้ครับ อาจจะปรับตัวในลักษณะนี้ได้ เพราะฉะนั้นนี่คือพฤติกรรมของ sideway down นะครับ ตราบใดที่ยังไม่ได้หลุดกรอบนี้ออกมาก็ต้องบอกว่ายังต้องระวัง แต่ว่ายังไงซะผมอยากให้มองภาพในตัวเทรนด์นะครับ ที่เป็นตัวเทรนด์นี้ครับ สวัสดีเพื่อนที่เข้ามาด้วยนะครับ สวัสดีคุณนนท์ด้วยนะครับ ผมอยากให้มองในกรอบนี้นะครับ ก็คือใช้เทรนด์ตัวเนี้ยเนี่ยครับ D1 กับ D2 นะครับ ดีกว่าค่อนข้างแข็งแรงกว่าครับ เพราะว่าบางทีเรามองภาพเล็กๆ อาจจะมองไม่ชัดนะครับ ภาพเล็กเราอาจจะเห็นการเบรกแต่ว่าพอจบวันราคาทิ้งตัวลงมาปิดอะไรพฤติกรรมแบบนี้อาจจะมีให้เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นระวังไว้สักนิดหนึ่งสำหรับพฤติกรรมแบบนี้นะครับ ก็ ในส่วนของใครที่เพิ่งมารับชมนะครับ ก็อาจจะใช้ในส่วนของคือจริงๆ ถ้าเกิดใครดูเทรนด์ถ้าเป็นมือเก่ามีประสบการณ์หน่อยนะครับ มองเทรนด์ออกนะครับ ก็สามารถเอาเทรนด์ไปใช้ได้นะไปวางเองตีเองก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นมือใหม่ไม่รู้จะตีเทรนด์ยังไงนะครับ ก็สามารถติดต่อแอดมินนะครับ ก็จะมีในส่วนของ template trend line นี่แหละที่ผมใช้เนี่ยเอาไปใช้ได้นะครับ เอาไป อัปเดตลงใน MT4 ของตัวเองในการเทรดได้นะครับ นั้นผมยังให้ ภาพเดิมคือการ sideway นะครับ แต่ว่า ถ้ามีการเบรกออกทางใดทางหนึ่งอย่างที่ผมบอกแหละให้ระวังด้วย นะเพราะว่าการ คือจริงๆเนี่ยเมื่อเช้าที่ลงมาเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันจะเบรกแค่นี้หรือไม่ คือจริงๆถ้าในพฤติกรรมการกระชากนะยกและกระชาก ยกและกระชากเนี่ยจริงๆเนี่ยชุดเนี้ย ควรจะนะครับควรจะลงมาทำโลละ นะควรจะลงมาทำโลแต่นะครับติดครับสร้างแนวรับใหม่ที่1650เพราะฉะนั้นราคาอาจจะมีการเทคตัวกลับขึ้นมาได้ นะเพราะนั้นถ้าเทคตัวขึ้นมาแล้วหลุด17ขออภัย1670นั่นหมายความว่าพฤติกรรมมันอาจจะมีการเปลี่ยนครับ และอย่างที่ผมบอกถ้าขึ้นยืน1670หรือราคา ขึ้นมาปิดยืนเหนือ1670หรือ D1 อันนี้คือกรณีของการปิดเดย์นะครับ ถ้าปิดขึ้นมายืนได้ ให้ระวังเลยครับว่าราคาจะไม่ไซด์เวย์ในกรอบนี้ละ แต่จะเคลื่อนตัวจากกรอบนี้ครับขึ้นมาทดสอบ W2 อีกครั้งหนึ่งนะครับทำไมต้อง W2 เพราะแบบนี้ครับเรากำลังมองการไซด์เวย์ในกรอบของ W2 และ W3 กันอยู่ด้วยครับ คือเมื่อสักครู่เนี่ยมันเป็นภาพเล็กมันเป็นภาพนี้ที่ลงมาในช่วงประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับก็คือช่วงสักประมาณวันพุธอะไรประมาณนี้ที่เริ่ม sideway อยู่ในกรอบระหว่าง D1 กับ D2 เป็นกรอบเล็กๆแต่ถ้าเกิดเรามองในกรอบใหญ่ครับ เรากำลังมองอะไรครับมองการ sideway down ในกรอบ week ด้วยครับ เพราะฉะนั้นราคาถ้าขึ้นมาปิดยืนเหนือ D1 ได้ ราคามีโอกาสเคลื่อนตัว sideway ในกรอบนี้ครับ ภาพอาจจะเปลี่ยนไปอีกครั้งหนึ่ง นะครับซึ่งถ้าเกิดขึ้นมายืนเนี่ยนั่นหมายความว่าการหลุด D2 อาจจะจบลงไป นะครับแต่ถ้าเกิดหลุด D2 เนี่ย มันจะไหลลงล่าง ถูกไหมแต่ถ้าเกิดจบด้วยการหลุด D1 มันจะขึ้นมาทดสอบด้านบนครับแล้วก็เคลื่อนตัวเป็นลักษณะของการ sideway ในกรอบแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ นั่นหมายความว่าการ sideway ชุดนี้อาจจะกินเวลา 1-3 ปีได้ครับ 1-3 ปีแต่กรอบอาจจะใหญ่ขึ้นนะครับอาจจะเล่นถึง W1 ก็ได้นะ พฤติกรรมเฮ้ยนานเกินไปหรือเปล่าพูดให้กลัวหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าไปมองย้อนภาพเดิมสักนิดหนึ่งนะครับก็คือภาพนี้ครับ นะเพราะนั้นถ้าเกิดภาพนี้เกิดขึ้นพฤติกรรมการเทชุดนี้จบลงแล้วหรือไม่ นะครับซึ่งการเทในช่วงก่อนหน้านี้กินเวลามาเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8นะครับกินเวลามา8เดือนซึ่งตอนนี้เรากินเวลามา1 2 3 4 5 6 7 7 เดือนนะครับเพราะฉะนั้น การทุบชุดนี้อาจจะจบลงแล้วก็ได้ ถ้าหลุดขึ้นมายืนเหนือ D1 นะครับ แล้วราคาเคลื่อนตัวขึ้นมาที่ W2 ครับ ซึ่งนั่นหมายถึงการ break trend ของ strong trend ชุดนี้ด้วยครับ ถูกไหมถ้าราคาขึ้น W2 นะครับ มันจะเป็นการ break trend ของ strong trend ชุดนี้ถูกไหมเพราะนั้นหากมีการ break trend ของ strong trend ชุดนี้จบลงไปแล้วไปเข้าสู่โหมดการ sideway นะครับ คือตอนนี้กรอบ sideway เนี่ย จริงๆมีโอกาสเล่นถึง W1 ได้ นะแต่เรามองเป้าตรงนี้ก่อนคือ W2 เพราะฉะนั้นราคาอาจจะเคลื่อนตัวระหว่าง W2 กับ W3 ก็ได้หรืออาจจะเล่นถึง W1 ก็ได้ก็จะเป็นพฤติกรรมนี้ครับ ทำไมถึงมองภาพนี้ก็อย่างที่บอกเมื่อสักครู่แหละครับว่าภาพของเดือนเนี่ยด้วย timing มันค่อนข้างที่จะนานละ timing ค่อนข้างที่จะนาน แต่ระยะอาจจะไม่เท่าแต่ timing พอๆกันละ นั่นคือช่วงระยะเวลาที่เทมาต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาที่ผ่านมา ถูกไหมจริงๆเริ่มเทตั้งแต่ Feb แล้วด้วยนะครับ เทมาตั้งแต่ Feb แล้วด้วย นะแล้วก็มาเนี่ยครับ เข้าสู่เดือน10แล้วถูกไหมก็ยังอยู่ในโซนแดงอยู่เลยนะตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นมองว่าถ้าด้วย timing ด้วยเวลาจบลง แล้วสภาวะหลังจากนั้นล่ะ มันคืออะไรมันคือ sideway down ระดับเดือนครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมาย 1,500 ยังมองไหมมอง แต่อาจจะไม่ได้ลงด้วยลักษณะการเทต่อเนื่อง แต่จะเป็นการลงมาในลักษณะที่ ฉันจะค่อยๆ sideway ลงมาครับ โดยอาจจะกินเวลา 1-3 ปีในลักษณะของ cycle เดิม นะครับ แล้วก็มา sideway ต่อฝั่งนี้แล้วค่อยปรับตัวขึ้น อันนั้นคือภาพที่มอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูครับว่าถ้าราคาไม่สามารถกระชากหลุด D2 ลงได้คือถ้าเกิดกระชากหลุด D2 ลงได้มีโอกาสไหล นั่นหมายความว่าชุดการเทเนี้ยยังไม่จบ แต่ถ้ากระชากหลุดไม่ได้แล้วมีการยกตัวกลับมาหลุด D1 หลุด trend week trend นี้ เดี๋ยวรอรับการ sideway ครับ นะอันนี้คือภาพที่มองอยู่นะครับเพราะนั้นตอนนี้ต้องบอกว่าเดี๋ยวรอดูตลาดเลือกครับว่าจะเลือกหลุดบน หรือหลุดล่าง นะครับหรือถ้าเกิดในภาพระยะแบบสักเดือนหนึ่งหลังจากนี้จะ sideway ในกรอบนี้ไปก่อนหรือไม่ มาแบบนี้หรือไม่ แล้วค่อยมา take ตัวขึ้น แล้ว take ตัวขึ้น แล้วก็ sideway ในกรอบเป็นลักษณะนี้ ก็ได้นะครับ ไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเดี๋ยวต้องรอติดตามรอรับชมกันต่อครับรอตามพฤติกรรมกันต่อนะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงของการ sideway นั่นแหละนะครับจะหลุดลงแรงๆจะกระชากลงแรงๆต้องหลุดกระชาก D2 ลงไปด้วยนะครับ อ่ะโอเคก็คิดว่าครบถ้วนในทุกมิติ ของเราในวันนี้นะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราให้ทีมงานของเราดูแลนะครับแล้วก็รวมถึงได้รับสิทธิ์ในส่วนของ member ต่างๆกันด้วยไม่ว่าจะเป็นแนวทางการเทรดต่างๆนะครับก็สามารถกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทีมงานของเรากันด้วยนะครับแล้วก็แนวทางการเทรดของเราก็ต้องบอกว่าเป็นออเดอร์ที่เป็นการเทรดกันจริงๆแหละนะครับ ต้องบอกว่าไม่ได้สัญญาณนะเป็นแนวทางซึ่งส่วนหนึ่งก็นำไปเป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการเทรดแล้วกันนะครับก็อย่าไปถึงกับแบบเอ้ยปักใจเชื่อมาแน่เข้าแน่นะครับเพราะว่าการเทรดเงินคุณเองถูกไหมนะครับเพราะนั้นการจัดการหน้าตักของตัวเองก็ต้องบอกว่าสำคัญที่สุดด้วยนะครับ อ่ะโอเคแล้วก็สำหรับใครที่ สนใจนะครับ เข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเรานะครับก็สามารถที่จะกดลิงก์ เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับเราก็จะมีกลุ่มสำหรับในการพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองนะครับต่างๆในการเทรดกันด้วยนะครับก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายรายเดือนใดๆนะครับแล้วก็ใครที่สน สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามกันอยู่รับชมกันอยู่ยังไงก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวไป พบกันต่อบนรายการของคุณโทนี่นะครับในช่วงเวลาทุ่มครึ่งใครที่เทรดอยู่คนเดียวเหงาๆเดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อในรายการของคุณโทนี่เวลาทุ่มครึ่งสำหรับบทวิเคราะห์เจอกันพรุ่งนี้รอบเช้านะครับพรุ่งนี้ต้องบอกว่าเดี๋ยวอาจจะมีการขึ้นมาไวสักนิดหนึ่งอาจจะทำวิเคราะห์ไวกว่าเวลาสักนิดหนึ่งนะครับก็อาจจะอยู่สักช่วงประมาณสัก 7 โมงนะครับอาจจะมีภารกิจออกข้างนอกด้วยนะครับก็เลยอาจจะมาไวกว่าเวลาสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ จะได้มาทำให้กันก่อนตอนเช้ารอดูตลาดปิดวันนี้กันด้วยนะครับสวัสดีคุณเบสสวัสดีพี่ชพลูสวัสดีคุณองค์อาจด้วยนะครับคอมเมนต์ผมไม่อัปเดตอีกแล้วต้องขออภัยทักช้านะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้รอบเช้าขอบคุณครับ
Recording.